ปลากินปลากิน
ไอ้เจ้าโอ้ย ได้แล้ว
ปลาหมอไซส์เล็กครับ ไซส์กระจิ้วหลิวหนึ่งตัว ชโยได้เวลาตกปลาแล้ว
อากาศร้อนงดก่อนวันนี้ ตกกุ้งหน้าดินสปิวน่าเบื่อ หาอะไรใหม่ๆทำดีกว่า เฮ้ย เดี๋ยวลองดูสิ ในนี้มันจะมีของเล่นอะไรบ้าง ดูกันครับ เฮ้ยนี่ไง ปลาเบ็ดชุดละ10 บาท ย้อนวัยเด็ก ท้าทาย เอาไอ้นี้ดีกว่า ไปครับไปตกปลากัน เมื่อ2 วันที่แล้ว ผมขับรถผ่านแถวถนนเอเชีย เจอต้นไผ่ลวก เลยจัดมา2 คัน นึกถึงวัยเด็ก งานนี้มีสนุกแน่นอน เหมาะมือ ไปครับลุย
Let's go.
ครับผมวันนี้เราก็จะมาทำการ ตกปลาคันไม้ไผ่ดูนะครับ ก็หลังบ้านเลยครับใกล้ๆบ้าน ไม่รู้จะมีปลาคลองหรือปลาดุกหรือปลาอะไรหรือเปล่าครับ ศึกษามาพักแล้วครับอยากย้อนวัยเด็กครับลองเอาแบบบ้านๆดูนะครับว่า จะได้ไหมช่วงนี้ปลาช่อนไม่ได้ไปตกเลย มาครับจะได้น้องๆหนูๆ จะได้ลองทำตามได้ครับ อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรครับ ชุด ใส่เอ็นนะครับ10 บาท แล้วก็คันไม้ไผ่ โอเคเดี๋ยวมามัดกันเลยครับ เริ่มต่อแล้วครับตุ๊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 บครับ เราทดลองหมายนี้ก่อนครับ ถ้าไม่ได้เดี๋ยวเราไปหา หมายปลาหมอกัน นี่เอาปลาคลองก่อนครับ บรรยากาศชิวๆครับ บรรยากาศนะครับน้ำกำลังลงนะครับ มาดูกันครับได้ตัวหรือเปล่า โอ้โห ผลงานตัวแรกครับ กล้องจะเห็นไหมครับ โอ้โหมันก็ยังติดอีก
Let's go.
โอ้โหปลาซิวครับ โอ้โหตัวนิดเดียวครับผม นับหนึ่งนะครับ
ไก่ตาแตกเลย
ปล่อยไปครับตัวนี้ ไปครับเราไปย้ายหมายตกปลาหมอกันดีกว่า วันนี้มันยังสามารถติด ครับ
ไม่ถึงบ่อเยอะอย่าป่าแม่อยู่มาเนี่ย
ครับครับ
มานี่ไงวัน ใส่ตัว ก็จับ โป้โป้หนา โอ้ยกเป็นกับมาเป็น
อืม ตายแล้ว
ช่วยก่อนนะ
เข้าตามันเลย ปลาลิด เข้าตามัน ครับผม เข้าตามัน ครับผมปลาลิดเข้าตา ใส่ถ้วยเลย ตัวแรก ปลาหมอไซส์เล็กครับ ไซส์กระจิ้วหลิวหนึ่งตัว สี่แต้มแล้วครับ เรียบร้อยปลาหมอ
ไปแล้วครับหนึ่งแต้ม
ไซส์มินิมอล <laughs> โอ้ ลายแล้วลายแล้ว
มินิมอล
โอ้นี่
วันนั้นน่ะ
อะไรวะ ปลาลิดแน่เลย
วันนั้นวันเรานั้น ไม่อยู่ครับไม่อยู่
ครับผม ก็ได้พอสมควรครับ เดี๋ยวเราไปทำกับข้าวกันนี่ก็เย็นมากแล้ว โอเคผมเดี๋ยวไปดูปลากัน ตีว่า10 กว่าตัวครับ ปลาสลิดและปลาหมอ เดี๋ยวไปดูครับว่าจะทำเมนูอะไรกัน แก้วแก้ว ปลาที่ได้มาวันนี้นะครับมีปลาหมอปลาสลิดและก็ปลากระดีนะครับ แล้วก็มีปลาช่อนของเก่านะครับเดี๋ยวจะทำทอดเด็กๆทำแห้งนะครับเก็บไว้ทอดกิน ส่วนปลาช่อนจะชุบแป้งทอดนะครับ ให้เด็กๆนะครับ ผมแบ่งปลาหมอไว้กับปลาสลิดนะครับว่าจะทำฉู่ฉี่นะครับ เริ่มต้นทีแรกก็ ตั้งกะทิก่อนนะครับ พวก หัวกะทิไปเลยครับ แล้วก็ใส่เครื่องแกงนะครับผม ต่อไปก็ใส่กะปิครับ แล้วแต่ชอบนะครับนี่แกงสไตล์ปักใต้นะครับ ต่อไปก็ใส่เครื่องปรุงต่างๆนะครับ ตามที่รสชาติเราต้องการเลย แล้วก็คนเครื่องแกงกะปิ ให้เข้ากันนะครับ ตั้งให้เดือด พอเดือดแล้วนะครับ เราก็นำปลามาใส่เลยครับ ปลาหมอปลาสลิดนะครับ ใส่ไปในเครื่องแกงที่กำลังเดือดๆเลยครับผม ทิ้งไว้สักพักนะครับ ให้ปลาเริ่มสุกก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่ใบราเลยครับผม ให้ออกอาการความหอมและรสชาติออกร้อนๆนะครับ ต่อด้วยตบท้ายนะครับ ใบมะกรูดซอยนะครับผม ก็เป็นอันที่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาอาหารกันครับ มาดูหน้าตากันเลยครับ ปลาช่อนชุบแป้งทอดนะครับ แล้วก็ฉู่ฉี่ปลาหมอกับปลาสลิดนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ